ไอ้เหี้ยกูเอาเนี่ยแหละสมาร์ท
ไหนลองสแมัชดิ
มึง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 อืม
อย่ารังแกคนอ่อนแออาจารย์ไม่สอนให้มึงทำอย่างนี้เข้าใจไหม
<laughs> เออขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับผม
วิธีวิธีหลบศัตรูยังไงรู้ไหมถ้าศัตรูมันต่อยเรารัวนี่วิธีเทคนิคนะ
อ่ะ
เฮ้ยนี่โดดบนหัวแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ได้ไอ้เหี้ย
เก็บอาวุธแล้วโดดหนีแม่งเลย เป่งเป่งดูอาจารย์อิปโปนะ
เฮ้ยดูท่ามัน
อาจารย์อิปโปจะสองเชิง
อย่ายอมแพ้นะอิปโป
ได้เลยลูกศิษย์ดูอยู่ข้าไม่ยอมหรอก
มันหมัดดูถูกอะ
เฮ้ยอย่าแพ้ไอ้ดำนะเว้ย
เอ้ยหืม
ไอ้อู๋เลือดมันจะเท่าวันแล้วอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยตอนตีไม่โดน
ไม่จริง ไม่นะ เชี่ยมันแรงมากเลยอะไอ้ดำเออ
ไอ้เหี้ย
ปาดลงล่วงเลยเฮีย
ไม่จร
ไอ้เหี้ยมันแรงิอ่ะ
ง ไอ้เหี้ยไม่นะ
เหี้ย เฮ้อ
พระเอกกู
กบปากมีแต่เลือดแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย อย่า
หมัดต่างกันแค่ร้อยกว่าหมัดเอง
ไอ้เหี้ย stamina มันรีเร็วด้วยนะอ้อเฮ้ยอะไรวะช่วยอิมโปด้วยไอ้เชี่ยหน้าปีศาจด้วยเออ
มา
เช
กูจะไปี่
ย
ต่อสู้มึงต่อไป บางอาจ
เชียล้มสำนักอิปโปไว้ละหนึ่งคน
เดี๋ยวกูต่อเอง
สำนักไอ้แป๊ะ
ถ้าแพ้แพ้กูจะต่อเองกูจะเป็นไม้ตายสุดท้าย
ระวังนะแรงอ่ะแรงมากอ่ะมันจะใช้ step ที่มันต่อยมึงหมดหมด combo แล้วมันถอยอ่ะมันจะเดินถอยแล้วมันหันมาต่อยอีกอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย step นั้นอ่ะ
ไอตัวนี้กูรู้ในหนังมันมันไม่บล็อกเลยมันสู้แลกกันเลย
ไอ้อูแม่ง
อีโปพอละหวนคืนวงการกุย
ต่อยมันไม่รอดไปเป็นกุ้ยดีกว่า
อาจารย์ตกต่ำมาเพราะแพ้แชมเปี้ยนชีพอ่ะในหนังอ่ะจากที่แบบคือนักมวยสายโหดเจอไอ้แค่นี้ล้มปุ๊บแบบไปไม่เป็นอ่ะเชียร์อิปโปต่อยคนไปเรื่อยแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไม่นะแพ้เลือดมึงเท่าวันแล้วอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่แปรโลบอกคือสุดท้ายเป่งเป่งเป่ง
ผู้ชมมีแต่เด็กอะ
ไอ้เชี่ยผู้ชมจะเด็ก ความรุนแรงนะไอ้เหี้ย
ผู้ชมที่เป็นเด็ก Roblox อะ
เด็ก roblox เชี่ยอะไร
นี่ไงแตกละ
เออเนี่ยไอ้เอ้ย
กูว่าละ
เฮ้ย
ไม่ นิ่งนิ่งมันมีหน้ายิ้มปีศาจด้วยนะ
อะไรอะ
ชึงชึง
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอะทำไมกูเห็นไอ้แป๊ะบักอะ
แฮ่ เฮ้ยแปะโลบอก
มันติดกำแพง
ไม
บอกบอกบอกบอ่ก เอ
จะ
อไม่แปะโลบอกลุกขึ้นมา
หน่อย
มันไม่
หน่อย
ไอ้เชี่ยอันนี้ศิษย์รุ่นน้องไอ้สัตว์
โดนหรอก
ส่งศิษย์รุ่นน้องไปสู้
เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย
ไม่ต้องรีบก่อน
จะรอดตัว
ตัวนี้ต้องต้องต้องตีเรื่อยๆต่อยต่อยต่อยเย็บเย็บต่อยเย็บเย็บเย็บต่อยต่อยเย็บเย็บอย่าให้มันมีจังหวะเล่นเลย
อืม เน้นให้มันเน้นลดเลือดมันจากตอนที่มันบล็อกอ่ะเพราะถ้าเปิดการ์ดแล้วมันจะใส่เลยที่เนี่ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูพลาดจังหวะหนึ่ง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยละวะไม่จริงไอ้เหี้ยนี่แม่ง กูต่อยไปตั้งเยอะ เฮ้ยเหี้ยสักทีดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยบอลเดือดอ่ะ
ตาขวามองไม่เห็นแล้วสินะนี่
ปอนตีโดนไอ้ปอนตีโดน
ตาขวามาไม่เห็นที่แล้วโคตรเบียวอ่ะ
น็อกไปสักทีมึงอ่ะนี่ไอ้เหี้ยแต่เลือดกู ไอ้ เจ้ย
ชนะแล้วเหรอ
แพ้
เฮ้ยเฮ้ยใครใครทำเพื่อนกูใครทำเพื่อนกู
ป่ะมึงยังมา มึงจะงัดกู
เฮ้ยมือเหรอ
จะงัดกูเหรอ
อะ
มือ
มึงทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อนกูเหรอ
เออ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 เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่มวยแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยมาดิไอ้เหี้ยกูต่อยแพ้ทำไมเนี่ย
อะ ทำเพื่อนกูเหรอฮะ นี่ทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูทำไมเป็นที่อะไรอย่าทำเพื่อนกูไอ้เปรตอือหือนี่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยไอ้พวกเวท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  เฮ้ยแพ้อย่าต่อยกู
ไอ้ต่อยแป๊ะทำไมอะ
แพ้อย่า
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนอีโป้ไอ้สัตว์อืม
อ้า ไอ้เหี้ยแพ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยที่หนึ่งไม่ใช่นี่ละไม่ดูละ
ไอ้เหี้ยดูดิเมื่อไหร่กูจะตีมันโดนวะ
เออทำไมกูเห็นมันบั๊กวะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยใส่มันดิใส่มันดิ
เฮ้ยหลบได้เหรอไม่จริง
ไอปอนจบละ
<laughs> จบจริง
อ่ะ
ไอไอ
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น นายนะทำได้นายนะทำได้นายนะทำได้
ไอ้นี่หลอน อุ้ย ถ้าเรามันคิดของได้นะกูอาจจะช่วยมึงได้ปอน
นู่นมันหลบอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันกำลังเล่นไมค์เกมกับมึงไง เพราะว่าเลือดมันน้อยกว่า อ้าวเลือดมึงน้อยกว่าแล้วนี่หว่า มันกะรอให้เลือดมึงถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะอันติเว้ยบอล
กูก็คิดเหมือนกัน จริงจังมากเลยเหี้ยตอนเนี้ย
เฮ้ยแค่นัดเดียวนะเว้ยมึงจะแต่
อืม
ฮะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแตกชัวร์
แต่ แต่ แต่
แตก
อีกนัดเดียวก็แต่แต่เฮ้ยมันเลี้ยงมันเลี้ยงมันเลี้ยง
ยังยังยังเหรอ โอ้มันอ่อนให้ว่าโอ้โห
มันเลี้ยงแล้วรอ แล้วรอ มันจะเลี้ยงแล้วรอแต่
โอ้โห
มันเลี้ยงมันขุนมึงอ่ะมันขุนมึงแล้วรอฆ่าแบบสวยๆอ่ะ
ฮะไม่จริงอ้า
แต่แต่แต่
ไอ้เหี้ยมันรอสโลอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งหลบเก่งจัด
มึงกากไง
เชี่ย
เฮ้ยมึงมาเลยมึงขึ้นสังเวียนมาโอ้ยเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยติดอิปโปตีกันอีกแล้วเหรอพวกมึงนี่นะ ไอ้เหี้ยสำนักอิปโปมันชอบต่อยกันยังวะไอ้
มือขึ้นมาไอ้เหี้ยแปะ
ไม่
มาเหี้ย
เฮ้ยสิทธิ์อิปโป
สกินบัลลัง
กูให้
บรา
ถ้า
มึงชนะ
เธอร์
เป็นถ้าเป็นนักนักมวยนามสกุลมันจะเหมือนกันอะ
กูเลย
แปะ roblox ปอน roblox เนี่ย
เป็นอะไรสิพี่ เออ
แล้วสิพี่เฮียแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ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 
เฮ้ยสิพี่เอาแล้ววะ
อะไรนะ
สิพี่อย่าโลเล
เออ
เฮ้ย จ้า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 
อ้าวมีโกคูด้วย
ฮะหลบได้งั้นเหรอ
แน่นอนดิไอ้กอกไอ้กระจอกเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโลนมึงเจอกูไอ้เหี้ย
เฮ้ ย เฮ้ย
เนี่ยไอ้
อ่อน
พี่อ่อนเลยอ่ะ
อืมไอ้เหี้ยสิพี่หยามเหรอ เลิกหยามผมได้แล้วไม่งั้น
กูบอกแล้วว่าอ่อนนะ
เชีย
เออ
กูบอกแล้วมึงก็มันแค่อ่อนนั่นแหละเว้ย
เออ เยอะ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 เหนื่อยเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้
เอาไงแค่อ่อนนั่นแหละไอ้น้องไอ้น้อง
อย่านะ สิทธิ์พี่
ไอ้น้องเอ้ย
จ้า อา เอ๊ะ
ไอ้เชีย
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ยอมเจ็บใจ มันเจ็บใจจริงๆเลยเย้
เอาอีกแล้ว สวนลุมจะลุกเป็นไฟ ดูจากสถิติไอ้ปอนต่อยโคตรเสียเปล่าอ่ะต่อยไม่ค่อยโดนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จบแล้วสิพี่ สแม
เอ้ย
ช จบแล้วสิพี่มันจบแล้ว
โอเต
กูว่ากูกันแล้วนะกูรู้ว่าจังหวะเมื่อกี้กูโดนแน่ๆกูรู้แล้วกูกดกันแล้วน้องไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยถ้ามันมัน perfect dodge อ่ะคือจบแล้วเว้ย
สิพี่ รีบเอาจริงกับผมสักที
เชียร์มึงเสียเหลี่ยมไอ้ปอนเหรอ
ไม่ใช่มันกดผิดไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มีคำว่ากดผิด
ถ้ามัน
ไอ้เชี่ย
ถ้ามันใช้
นี่
จังหวะน้องนะกูแพ้ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกัน
ดูเสียงมันเกิดกันดิ
อ้าเอ
อ้า ว เฮ้ย อิมโปตื่นมา
น่าต้องทำให้ได้
ตื่นมาแล้วเอาชนะ
มีท่าด้วยนะ
เหี้ยกลับมา อาจารย์ผมจะต้องเอาชนะให้ได้โหมันต่อยสามทีนี่เองโอเค
อ่ากูเปลี่ยนจังหวะได้เสมอปอนนี่ไงกูบอกแล้วมันเป็นจังหวะได้
ไม่จริง
เอ
เสมอเว้ย
ไอ้เช
อี่
ยโดนติดพี่เหลี่ยมไอ้
อ่อนไอ้อ่อนกว่าเมื่อวานอีกอะ
เชี่ย
เอ้ยเย่เย่
เฮ้ยอย่าหน่อยหน่อยหน่อย
ไอ้หยาม หยาม
หน่อยสิพี่
ไอ้เหี้ยโดนหยามทำไมมันมีลูฟี่ด้วยวะ ในนั้นอ่ะ
ที่เชียงคูนไม่ใช่เหรอเฮีย
ไอ้ยเชงคูนี่ว่ะ
มึงพลาดแล้วปอน
ไอ้เชงคูมาทำอะไรนี่เนี่ย
มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
เออเออ
ไม่มีคำว่าพักสำหรับกู
มึงพลาดแล้ว
เย้
ลุกขึ้นมา
เลือดเท่านี้เอาชนะได้ไหม
แน่นอน
ได้ดิได้ดิไอ้ปอนเก่งจะตาย กูต่อให้กูไม่ใช้ตีนเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
เย้ไม่เชื่อตีว่ะ รอเลยกูรอดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยอย่า
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงเอ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วย เฮ้ย
ไม่
เรียบร้อย
หลับ
ไม่นะไอ้โลชนะ
หลับอย่า
ไม่กาดขวาไอ้ปอนน่ะแข็งแต่ว่า
เชี่ยไอ้โล้น
เนี่ยโอกาสกาดกาดทางด้านขวาไอ้ปอนน่ะแข็งไอ้กาดที่มันยกสูงกว่ามันจะแข็งแต่ว่าถ้ากาดกาดที่มันยกต่ำกว่ามันจะไม่แข็งเว้ยถ้าเราแดดแดดแดดทางขวาไอ้ปอนน่ะไอ้ปอนจะตีสวนได้แต่ถ้าแดดทางซ้ายมันง่อยเลย
อ่า
เปลี่ยนละ
เชี่ย
สุ่มใหม่
เดี๋ยวลองกลุ่มใหม่ดิ
เฮ้ยอีโป้กูได้อีโป้
เฮ้ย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 
มึงเจอ
อ้าว เข้าตามรอยอิปโปเหรอ
ต่อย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 
ใช่กูได้อีโป้กูได้เรียนรู้ ความสามารถของอีโป้มันรูปแบบเต็มร้อย เมื่อกี้กู
ไอ้เชี่ย
เมื่อเมื่อกี้
ไอ้ปอนมาดูสิทธิ์พี่มึงดี
เมื่อกี้กูจะสวนคืนนั้นอะแต่ว่ามึงก็ยังทันอยู่
สิทธิ์พี่มึงสองศูนย์แล้วอ่ะ
ไม่กูสู้
เฮ้ยสิทธิ์พี่
กูสู้กบไม่ได้ถ้าไอ้สู้สู้กบอ่ะ
มึงชนะกูเลยนะสิทธิ์พี่มึงอย่าทำอย่างนี้
<laughs>
อย่าอย่าแพ้ดิวะ
เออ ไอ้ห่า
อย่านะ
ไอ้โลนไว้
ไม่ตัวนี้ถอยหลังไม่ได้อะถอยหลังแล้วโดนบ่อยเลย
ไอ้เหี้ยไอ้โลนจะแพ้แล้ว
คนที่ชนะกูจะมาแพ้แบบนี้ไม่ได้นะนี่อ้า
ไอ้เชี่ยเอ้ยเชี่ยแม่
อาจารย์ไอ้เหี้ยมันลงไงลูกศิษย์
เอา ลืมลืมลืมหงุดหงิดหงุดหงิด
โอ้โหอินไปหน่อยอินไปหน่อย
เชี่ยแปะโลบอกเอ้า
เฮ้ย
ทำไมมันต่อยต่อยลมวะ
มาแล้ว
เฮ้ย
ศิษย์พี่ แอะกบอ๋อง
แต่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  มันลุกขึ้นมากดตีสวยแป๊บตาย
ไม่นะ อย่ายอมแพ้สิ
ไอ้
เดี๋ยวอีโมดได้เปล่าวะ
นี่ได้
อย่า
อย่าเฮียอะไรบอกมือเฮียอะไร
สู้ๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ตั้งอันไหนวะ ดีมากดีมาก
ดีมากดีมากเฮียอะไรเจนี่
ไม่
ไอ้เฮีย
ทำไมเชียร์มันเว้ย
แปะแปะโรบอกไม่ยิ้มแล้วนะเว้ยดูดิแปะโรบอกบึ้งแล้วอะ เฮ้ยแปะโรบอกโดนแล้ว
ไม่
คือมองขวาสิอะไรอยู่ทางขวาไม่ใช่ขวาแต่เป็นฮะ อ้า
ไม่
เออแต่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 
เออ
สุ่มกี่รอบว่าเขาจะได้ legendary สลักเกอร์อะไรเนี่ย
วันนี้เราไม่ตั้งใจมาเล่นต่อยมวยไม่ใช่เหรอวะฮะ
เออคิดด้วยว่ะ อ่ะ
ไอ้เช
เอี่
ย
อหน่อย
น่าสมเพชจริงสิทธิ์อิปโป้
กูยัง
นี่ดีเทวดาบนสวรรค์มองมาอยู่
เออไม่นะนั่นเงาใครกัน
แก
กูยังไม่ถนัดวิชาเฉยนะ
ไอ้ ไอ้เชี่ยเห็นเงาจริงด้วยนี่เลยเงาตามตัวชิกามารุ แปลได้ยัง
ฮะ ลิปโป้
ยัง
เอ้ยไม่ใช่ลิปโป้ลิปโป้
อ๋อลิโป้เออนี่ไงนี่แหละหมัดของอิปโป้กาเซลพันช์
นี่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  เฮ้ยยังเหลือเหรอไม่ให้หนีหรอกเอ้ย
เฮ้ย แยบ แยบให้มันน็อกเลย อิปโป้ อิปโป้กูแย่ละ
เฮียละแล้วมันเลือดมันเพิ่มรัวๆเลย
ไม่นะอิปโป
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย้อุ้ย
อิป อิป
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อิป เฮ้ยอิป
เฮ้ย
อีกนิดเดียว
เฮ้ย
เหนื่อย
ฟันไอ้เหี้ย
อิปเรียกว่าอิปโป้อิป เออเอ
อ้า
ไอ้เหี้ย
อแต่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 
ไม่จริง ไม่นะ ไม่จริง
อิปโป้น็อกไปแล้วดึงดึงดึง
ไม่จริงอย่าไพ่ข้าง
เอ้าข้างเหรอตบเรียกตีหน่อย
จังหวะนี้แหละ
มันยิ้มแล้วอ่ะเดี๋ยวดีตัวมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวมันยิ้มอ่ะหน่อยกูจะคุบหน้าน้องๆมึงเอง
วิญญาณเข้าสิงซื้อวิญญาณเข้าสถิตอิปโปละ
ตัวกูไม่สามารถหลบได้ไม่สามารถหลบซ้ายขวาได้เหมือนในตัวเก่า
ใช่ มึงต้องบล็อกกับเคาน์เตอร์ไอ้ perfect dodge เท่านั้น
เอาดึงเงินหมดแล้วป่ะมา
อ่ะไม่นะ ลิปโป้เออเฮ้ยอิปโป้
เฮ้ย ชิบหายละ
เรียบร้อย
ชิบหายละ ลาก่อน
เหี้ยละ
โอ
ลาก่อนจริงเอ
เออ เอ
้ แต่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 
อ
เค โอ
เหี้ย
เอียเฮ้ยบอล ไม่เป็นไร
ฮะ
ปอนเจอกูเปล่าเจอกูเปล่า
นะ ไม่เป็นไรนะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเอเปกแล้วทีเจียวละ
เหี้ย
โดนหลอก
เฮ้ยมันอยากต่อรอบสองหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยแปะ แปะไปดิ
ล้างแค้นเร็วเออรุ่นพี่ต่อไปรุ่นพี่ว่ะ
แม่งไอ้
เฮ้ยสิทธิ์
เฮ้ยได้
สา
พี่
ได้
ต่อยหมดสำนักกูเลยไอ้เหี้ย
รุ่นน้องเจอรุ่นพี่ว่ะเอ้ ย
ถ้าสิทธิ์พี่ยังไม่ชนะอาจารย์ก็ไปเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่หมัดเดิมอ่ะ ไม่ใช่หมัดเดิมอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่มันก็เป็นคนเดิมแหละมึงต้องสู้มัน
แย่ละโดนอติแน่
ไม่โดน
ไป
โดนต่อยธรรมดาเนี่ยแหละไม่ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
เลิกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
ฮูเล่หุย่
นี
ฮูเล่ไม่
ไม่เต้นเลยดึงดึงดึง
ขวาขวา
ดึงดึง
จังหวะนี้เขาจะสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้อีกครั้งหรือไม่
ลือลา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 
ลาก่อนไอ้เหี้ย
<laughs>
ลา โอ้
หมา
มึงจะไม่เหลือแรงให้ดอนแล้วนะแบบ
โดนทีเนี่ย
ที่เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละเขาจะสามารถ
อันตีชัวร์อันตีชัวร์
เฮ้ยจังหวะนี้แหละไอ้แป๊ะจะตายแล้ว
อันตีชัวร์ โดนอันตีชัวร์
ไม่แปะ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
สิทธิ์พี่แป๊ะเราบอก
เฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ยแป๊ะเราบอกตุ้ยท้องเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
อ้าวไม่
เออ
ไม่
ไปปลอบใจเร็ว
เออไม่เป็นไรนะ
เออ
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไอ้
ก็จบแล้วนะผม
ก็นะผมพี่อะไรฮะ สนะอิปโป พ่ายแพ้ อย่างนี้อาจารย์คงต้องคว้านท้อง
เอ้ยอย่า
แน่
ไม่แยกกันเป็นเลโก้ไปเลยเมื่อกี้